สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะมาพบกับผมอีกแล้วนะ Mineraru Mizu หรือเรียกสั้นๆว่ามินิก็ได้นะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่มาอยู่กันในเกม Undertale Timeline Corruption นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครผมเปลี่ยนไป ผมจะมาทำ noob to pro นะครับ ก็เพราะว่าคอนเทนต์ใน map นี้รหัสหลักผมมาเล่นตันแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่ามาเล่น noob to pro ดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ที่ผมหายไปสองสัปดาห์ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่างานเยอะมากๆแล้วโอ้โหงานแบบเยอะมากๆวันเสาร์อาทิตย์นี่คือผมนั่งทำงานอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ <laughs> แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ จะมีได้เล่นได้เล่นต่อเกมก็คือตอนกลางคืนเลยนะครับ ก็คืองานเยอะมากๆโอเคนะครับ ก็สัปดาห์นี้ผมจะมาลงคลิปแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัปดาห์หน้าผมก็อาจจะไม่ได้ลงอีกนะเนื่องจากผมใกล้สอบแล้ว อาจจะต้องอ่านหนังสือสอบกันก่อน แล้วก็อาจจะลงอีกทีคือตอนปิดเทอมนะครับ เดี๋ยวพอผมปิดเทอมแล้วผมจะลงคลิปทุกสัปดาห์เลยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มเกมมาเขาจะให้แซนเรามาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เงินมาอีกสองอ่าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป let's go โอเคแล้วพอเราเข้าด่านมาก็ด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอ่อทำอะไรไม่ได้ครับวางแซนไปก่อน <laughs> achievement ด้วย โอเคนะครับ หลังจากนี้ด้วยความที่ผมลืมปรับเสียงไมค์นะครับ ดังนั้นผมจึงขอเป็นการพากย์แล้วกันนะครับ เนื่องจากเสียงเกมมันจะกลบเสียงผมเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเป็นการวางแซนนะครับ แล้วก็ผมก็จะรอตังค์แล้วก็อัพแซนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง โอเคนะครับ ก็อย่างที่เห็นคือมอนมันวิ่งชนบ้านผมแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอัพแซนไม่ดีนะครับ หรือผมตั้งแซนไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีบางจุดที่มันตีไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้มอนวิ่งชนบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนช่วงต้นเกมนะครับ ผมจะเล่นตอนที่เขา re Data พอดีนะครับ ก็เลยจะทำให้ผมมีคาร่ากับเอ่อ My Data อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ผมผ่านด่านพวกนี้ชิวๆนะครับ ก็เลย ผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าผมต้องวางแซนตรงไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแน่นอนครับ ด้วยความที่ผมยัง <laughs> damage ไม่พอนะครับ แล้วก็เงินไม่พอด้วย ก็เลยทำให้บ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเค เราไปเริ่มตาที่สองดีกว่า โอเคนะครับ หลังจากที่เราแพ้ไปเพราะเหมือนว่าเกมจะบั๊กนะครับ ก็ผมก็มีเงินอยู่ สี่ร้อย นะครับ เสียงดังมากอืมผมมีเงินอยู่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ หกสิบห้า ผมซื้ออะไรได้บ้างอะผมซื้อตัวละครอะไรได้บ้างเดี๋ยวนะทำไมผมสวดซื้อไม่ติด โอเคนะครับ ด้วยความที่ช่วงนี้เสียงเกมมันค่อนข้างดังนะครับ ก็เลยผมจะมาพากย์เหมือนเดิมนะครับ โดยผมเปิดเข้าไปนะครับ แล้วผมเห็นว่าตัวละครมันเหมือนจะซื้อไม่ได้นะครับ ผมไม่สามารถกดเข้าไปซื้อได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเลเวลไม่ถึงนะครับ แต่ว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหน้า ยู ไอ มันถึงไม่มีเลเวลบอกนะครับว่าผมจะต้องกดซื้อตอนเลเวลเท่าไหร่ ถึงผมจะซื้อได้นะครับ แล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะซื้อตัวแซนราคา สองร้อยห้าสิบ มามาก่อนนะครับ เพื่อมาเป็นตัว damage เล็กน้อยบวกกับเป็นตัวเร่งเงินในตอนช่วงต้นเกมนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะใส่ไปด้วยนะครับ ใส่เข้าไปด้วย โอเค แล้วเราไปลองอีกทีนึงนะครับ ว่าผมจะชนะหรือไม่ มาเราเล่นๆนะครับว่าผมจะต้องใช้กี่รอบในการชนะรูนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูข้างล่างนะครับ ว่าผมจะต้องใช้เวลาเล่นกี่รอบนะครับ ถึงผมจะชนะรูนได้ โอเคนะครับ เข้าด่านมาก็เดี๋ยวผมลองวางแซนตัวนี้ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยผมได้หรือเปล่า แล้วก็เอาแซนตัวนี้ไปตั้งด้วย double แซน โอ้ โอเคแหละ ต่อให้มันตีแค่ ศูนย์จุดสอง ก็จริงแต่มันตีเร็วมากนะ ก็ได้แหละ มันละลายเลือดให้ผมได้อยู่ ผมว่าผมควรเอาแซนตัวนี้ไปตั้งข้างหน้านะครับ เพื่อให้มันฟาร์มเงิน ไว้ก่อนเลยตั้งแต่ต้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตั้งแซนไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาตีตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คิดว่าน่าจะตีได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมตั้งแซนไว้เพิ่มอีกตัว ให้ ให้มันฆ่าตัวเลือดน้อยๆนะครับ หรือตัดเลือดฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะได้เงินไปด้วยถ้าสมมติว่าเกิดดูดูเหมือนผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับตัวละครเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ก็จงรู้ไว้ว่าผมใช้แต่คาร่านะครับตอนต้นเกม <laughs> อันนี้ต้องยอมรับว่าผมใช้แต่คาร่าจริงๆนะครับ คือไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อตัวอื่นมาใช้เลย เพราะว่าแค่คาร่าตัวเดียวก็โกงพอแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้คิดที่จะใช้ตัวอื่นเลยนะครับ ก็เลยไม่ซื้อมาครับ แล้วผมก็จะไม่รู้นะว่าตัว ตัว ตัวเริ่มต้นตัวไหนดีนะครับ ผมจะใช้แค่ตัว ตัว late game แล้วอ่ะ เพราะผมใช้คาร่าผ่านครับ โอ้ทอเรียลเลือดพันห้าเลยเหรอ ผมจะเคลียร์มันได้ไหมวะ เอ่อวาง วางแซนอีกตัวแล้วกัน เหลือพันสี่ได้อยู่แหละ นะครับผมเชื่อมั่นในความแรงของแกสเซอร์บัสเตอร์ โอเคนะครับ สรุปก็คืออู้ได้ทอเรียลมาด้วยนะครับ เป็น tower ของทอเรียลนะ เป็นตัวทอเรียลที่ตั้งนะครับ สรุปผมใช้ใช้โอกาสไปสองรอบนะครับในการชนะด่าน rune นะครับ เล่นไปสองรอบ โอเคนะครับ หลังจากที่เราชนะ rune มาได้นะครับ ผมก็ได้ทอเรียลมาด้วยนะครับ เป็น tower ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผม เคยใช้เขาอยู่นิดหน่อยนะครับ คือเคยเคยได้มาแล้วก็เอามาตั้งเล่นเฉยๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมมีเงินอยู่ อ๋อ เสียงดัง ผมมีเงินอยู่เจ็ดร้อยนะครับ ซึ่ง ผมยังซื้อตัวพวกนี้ไม่ได้นะเนื่องจากเวลไม่พอ ผมซื้อได้แค่ฟิกนะครับ ซึ่งผมจะไม่ซื้อเขานะครับ <laughs> ผมผมจำได้ว่าร่าง อีโว ของเขาจะเป็นตัว damage ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัว damage ตัว buff นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้อยากจะใช้ตอนนี้นะครับ ผมกะว่าผมจะเก็บ เงินนะครับ แล้วเอาไป อีโว แซนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมอาจจะเอาไป อีโว แซนตัวสักตัวนะครับ โอ้ ด่านสโนดินด่านสามไปได้แล้วนะครับ เราลองไปรูเลยดีกว่า ไปไปห้าวเลยนะครับ มีตัวแค่นี้นะ ไปห้าวสโนดิน ตั้งเรามา พันสองร้อยนะครับ ผมจะตั้งแซนไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็อยากลองตั้งทอเรียลสักตัวหนึ่ง เลือดมอนอยู่ที่สิบอยู่นะครับ มีอยู่ที่สิบอยู่ โอเค ทอเรียลน่าจะตีติด burn ด้วยนะครับ ตี ตี damage สองนะครับ ตีทุกๆสี่วิระยะสิบสาม แล้วเหมือนจะตีติด burn นะครับ นี่ไง ติด burn จริงด้วย เมื่อกี้มอนติด burn อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลย ผมจะได้มี damage ครับ หลังจากนั้นผมก็ชิลได้ไม่นานนะครับ ผมก็เจอกับมอนที่มีเลือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้อยู่แหละ ผมว่า เปิดมา เป็นเลือดที่เยอะมากสำหรับต้นเกม อ่า ได้แหละ ผมว่าทอเรียลเก็บได้อยู่ เออ หรือไม่ได้วะ โอเค ไม่ได้ หลุดไปแล้ว ผมวางแซนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อัพ อัพไม่ได้ด้วย สุดยอด สุดยอดไปเลย เหลือเท่าไหร่เหลือห้าเดี๋ยวไปทำใหม่เนี่ย เออเออ เออ อืมอู้ โอเค ผมยังไม่พร้อมกับสโนดินนะครับ <laughs> โอเคนะในเมื่อผมยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับสโนดินนะครับผมจะไปนั่งเล่นด่านรูนก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะไปนั่งฟาร์มเวลแล้วเอามาซื้อตัวละครด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไปลงด่านรูนเรื่อยๆแล้วกันนะครับไป let's go โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ฟาร์มเลเวลจนถึงเลเวลห้าแล้วนะครับก็ จะสามารถซื้อตัวละคร เอ่อเป็นตัวนี้นะครับได้หนึ่งตัว ผมซื้อทิมมี่ได้ตัวข้างล่างนี่ยังซื้อไม่ได้นะครับซื้อได้แค่สามตัวนี้ครับซึ่งผมกะจะว่าผมจะซื้อเป็นตัวนี้มาก่อนนะเพราะว่า ผมจำได้ว่าตัวมัน ผมจำได้ว่าตัวเป็นตัวสาย slow นะครับ ก็เอามาเลย นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับประมาณเวลห้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปลงสโนดินกันให้ผ่านนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเกิด ค่าฟันนะครับเราเหลือน้อยๆผมอาจจะไปหามีด ของเล่นนะครับเพื่อเอามา อีโวแซนด้วยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย